การเปลี่ยนวอยแหลมครับ เปลี่ยนวอยแหลมไม่ใช่แค่ขันน็อตเข้าเฉยครับผมครับ นี่คือวอยแหลมครับ หลายคนซื้อไปขันน็อตเข้าน็อตเข้าโอเคดังมันไม่ใช่ครับ มันมีมากกว่านั้นครับ อันนี้อีกหนึ่งเทคนิคที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือการเปลี่ยนวอยแหลมครับผมครับ การเปลี่ยนวอยแหลมมันแท้จริงครับ ถ้าในทางทฤษฎีจริงครับโอ้โหครับ ขั้นตอนยากมากระดับตู้ที่เป็น world class ระดับ system ใหญ่ๆครับเขามีการจับ smart light จับหาค่า DAT ค่าอะไรโอ้โหครับถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ในการเปลี่ยนวอยหนึ่งครั้งระดับ system ที่ใหญ่ครับ แต่บ้านเราอาจจะลืมไปครับผมการตั้งวอยถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากน็อต3-4-5 ตัวที่เราให้มาเนี่ย มันมีความสำคัญมากในความดังของลำโพงเราหรือของแหลมเราครับผมครับ บางคนเอาวอยใส่ไปแหลมเบาลงเองอัตโนมัติ เพราะว่าการตั้งวอยไม่ได้นั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูว่าการใส่วอยหนึ่งวอยมันมีผลอะไรบ้าง และเช่นวอยก็มีหลายแบบแนะนำครับให้ใส่วอยของแท้เท่านั้น ดีที่สุด ถ้าใส่วอยของปลอม อาจเป็นการกับเฟสของแหลมอีกไปกันใหญ่อีกครับผมครับทีนี้ถ้าแหลมขาดผมแนะนำลูกค้าท่านครับสมมติแหลมเป็นคู่นะครับคู่เดียวกันเนี่ยให้ใช้วอยรุ่นเดียวกันจะดีที่สุดครับผมจะได้เสียงที่เท่ากัน แต่ถ้าขาดฝั่งนี้ซื้อวอยของปลอมไปใส่มาใส่ข้างนี้ <laughs> ซื้อวอยของปลอมมาใส่ข้างนี้อาจจะทำให้เสียงมีปัญหาได้2ตัวนะครับผมครับอันนั้นคือปลายเหตุทีนี้ต้นเหตุคือการตั้งวอยปะผมจะพาชมว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงบอกว่ามันสำคัญขนาดนี้ครับผมไปชมกันมาครับทีนี้จะพาชมครับนี่วอยลำโพงมันอยู่อย่างนี้นะครับผมครับการตั้งเป็นส่วนที่สำคัญมากคือการขันน็อต4มุมนี้ครับผมครับถ้าเราขันน็อตได้ไม่ได้ฉากเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเสียงเบาลงทันทีครับผมครับหรือเราขันน็อตเอียงฝั่งหนึ่งนี่ครับเสียงเบาลงถ้าเราขันวอยเบียดเห็นไหมครับวอยมันจะดิ้นได้ไหมครับเนี่ยวอยดิ้นได้ถ้าตั้งวอยมันจุดศูนย์กลางครับผมครับหรือวอยเป็นของแท้บางครั้งอาจจะเข้าล็อกนี้โดยไม่ได้ตรงเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่ครับเสียงหายทันทีครับผมครับการตั้งวอยถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากในการทำงานครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยแค่ผิดแค่ไม่กี่มิลครับก็มีปัญหาครับทีนี้เราลองใส่ครอบดูเป็นยังไงครับผมครับ นี่ครับอีกหนึ่งที่สำคัญครับหลายคนเอาทิ้งตัวเนี้ย มันอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วแต่แหลมบางรุ่นครับเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับเพื่อรองวอยนะครับอย่าเอาทิ้งเป็นเด็ดขาดนะครับผมครับหลายคนอาจอะไรวะเอาทิ้งไปเลยไงครับไม่ใช่ครับนี่ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญเป็นตัวที่หนุนวอยครับผมครับนี่ครับผมมาใส่แล้วก็ ไปเลยครับผม เป็นเพราะตาบดี หรือเป็นเพราะไฟบ่แกง
อ้ายเคยมีความฝันที่อยากมีรถแห่แต่เงินเดือนก็แค่หลักพัน ฝัน ว่าอยากสิไปเบิ่งเอกซาวด์
การใส่ถูกต้องครับเราต้องเอาน็อตใส่สีตัวครับผมขั้นแรกครับผมครับนี่ การขันน็อตก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากพยายามใช้ไขควงขันนะครับผมครับนี่ครับ แล้วก็ ตอนแรกเราก็ขันแบบ เสมอก่อนนะครับผมครับนี่ไม่ต้องรีบฝั่งในฝั่งตึงๆถ้าเอาฝั่งในฝั่งตึงๆก่อนเบียดแน่นอนครับเพราะว่าบัวมันจะยกฝั่งหนึ่งครับผมครับแล้วต้องเฉลี่ยการขันให้ได้ที่ครับผมครับ เอาเบาๆเบามือไปก่อนครับผมครับนี่เบามือไปก่อน นี่ถือว่า สูสีครับพยายามไล่ไขว้ซ้ายขวาอย่างนี้นะครับผมการขันครับอย่าขันฝั่งในฝั่งแน่นครับผม นี่ครับดูมาเปิดดูว่าเป็นยังไงครับผมครับ นี่ครับดังดีเลยครับทีนี้ถ้าเราตั้งความแรกแล้วครับผม เห็นไหมครับแค่เห็นไหม แค่ขันฝั่งนี้แน่นกว่าเพื่อนเห็นไหมครับก็ไปแล้วครับผมครับ การจะต้องเราก็ต้องลดฝั่งนี้ตรงนี้หน่อยครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ สิ่งที่เราต้องก็คือครับเปิดเพลงไว้เงียบแล้วก็ขันดูครับผม
มีรถ
ถ้าเรามีเครื่องมือสมาร์ทจับเราต้องประมาณนี้ครับผม
ก็แค่หลักพัน
นี่ครับอย่าเพิ่งตึงมือครับเอาแบบ
สิไปเบิ่งเอกสาว
ให้มันพอดีกันทุกตัวครับผม
พ่อได้เก็บมาฝันแล้วสานต่อ อยากมีรถแห่เอกซาวด์
นี่แค่นี้ก็ สามารถ ตั้งวอยได้อัตโนมัติแล้วครับผมเห็นไหมครับปัญหาเล็กน้อยของเครื่องเสียงครับผมเรื่องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญมากครับผมครับ การบริการคือการขันน็อตที่สำคัญมาก คือบางทีเราไปฟังบนตู้อาจจะฟังบอกเพราะว่าเสียงแหลมเป็นความถี่ที่เล็กมากอาจจะฟังรายละเอียดเยอะไม่ได้มากไม่เหมือนดอกเบสดอกกลางที่เบียดเบียดจริงจังไปเลยแล้วก็ไม่ดังคือไม่ดังเลยประมาณนี้เสียงกลางแต่แหลมเป็นความถี่เล็กเราใช้ความสามารถของหูฟังมากที่สุดถ้าอยากดีครับยกลงมาอย่างนี้ใช้พวกบัตรเล็กอย่างนี้ครับเปิดดู ก็ได้แล้วว่าเป็นยังไงเป็นไงเสียงเป็นยังไงเครื่องแหลมเนี่ยโอ้โหเป็นความถี่ที่ ละเอียดมากแล้วก็เปราะมากขาดไวมากครับผมทุกคนต้องใส่ใจมากครับเห็นไหมบางคนเห็นแหลมขาดบ่อยๆเนี่ยอาจจะเกิดจากเหตุการณ์นี้ก็ได้ครับผมครับใส่วอยคนละรุ่นคนละเกรดมาอยู่ที่เดียวกันครับ คือเน้นเลยครับพยายามใส่วอยที่เป็นเกรดเดียวกันโอห์มเท่ากันดีที่สุดการซื้อวอยถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากสำหรับแหลมครับบางคนเห็นราคาถูกก็ไปซื้อมาใส่มันไม่ใช่ครับผมครับบางทีมาใส่คู่กับของแพงของแพงเรา drop ไปเลยนะครับผมครับแล้วก็ต่อรวมกันแล้วปุ๊บอาจจะดังไม่เท่ากันเร่งขึ้นอีกของแพงอาจจะขาดได้นี่ก็สำคัญมากสำหรับการเปลี่ยนวอยแหลมครับโอเคครับจะประมาณนี้สำหรับวันนี้วอยแหลมครับผมคุณครับผม